เจ้ากระต่ายเนาะค่ะเนาะ
โยนเบาๆ
ตัก เออส่วนเบาๆตัวเต้นตัวเองกับตัวน้องเนาะค่ะเนาะอันนี้มาเบิ่ง สวัสดีจ้า
ครับ
นี่ผมกับสองเสียงดิน Channel จ้าค่ะ คือเก่าละค่ะ
ไปเลี้ยงน้องวัวน้องควาย
จ้าวันนี้วันหยุดเนาะ
ใช่
คุณครูไปใส่
ไปประชุมโรงเรียนคนอื่น
อ่าไปประชุมโรงเรียนอื่นเนาะค่ะเนาะน้องกิตติมเดี๋ยวไปโรงเรียนเลยเดี๋ยวมากับป่าเนาะจ้าเนาะค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศบายๆมื้อนี้เนาะค่ะเนาะค่ะเมฆก็เริ่มขึ้นมาหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เมฆหลายขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ว่าก็ฮ้อนคืออยู่เนาะค่ะเนาะมีลมเนาะค่ะ ตอนบ่ายๆตอนเช้าบ่ฮ้อนเนาะน้องกิตเต็มเนาะ
ใช่สบาย
ตอนเช้าเย็นสบายสบายค่ะนี่ค่ะ อันนี้เจ้าอะไรเนี่ย
เจ้าเออตุจ้า
คีโพโพนี่คีโปคีโพคีโปงโพโพเยอะแยะเกินเนี่ยคีพุ่งพุ่งไง
ใช่
เออ
เรียกไม่ถูก
คน นะ โอ้น้องวัวของควายของเราหลังจากกินหญ้าแล้วเขาออกมากินน้ำเนาะ
แล้วก็ลันลาต่อ
จ้ะ แล้วก็กินหญ้าลันลาต่อ รอกระพอกเท่านั้นตัวเนาะน้องกินเต็มเนาะ
<laughs> ใช่บ่ายสองเร็วมาก
ใบไปสองกว่าแล้ว
อ๋อ
อืม นี่ค่ะก็บายบายเนาะค่ะเนาะน้องวัวน้อง ควายของเฮากะ หาเล็บหญ้าเล่นๆไปแต่อิ่มแล้วแล้วจ้ะ
ชมพู่อยู่ไหนอุ้ย
ชมพู่หันน่ะชมพู่ก็เลยยางไปยางมาอยู่นะเสียเนาะ อยากเล่นในโมเขาเขาก็พออยากเล่นในเพิ่นดอกชมพู่นี่
ผู้บ่าวอี ผู้บ่าวอีโต้
ผู้บ่าวอีโต้อีโต้ โอ้ เห็นเมลูอันมองเขาเป็นเมลูอัน ชมพู่ชมพู่
ชมพู่
ชมพู่แล้วแม่อยู่นี่แล้ว
แล้วแม่อยู่นี่ไปหาใครน่ะ
ชม อืมชมพู่
พ่อก็อยู่นี่
นะชมพู่หิวนมแล้ว
คือนมหาแม่ไม่เจอ
เนี่ยอันนี้ก็มองสาวตลอดทั้งวัน มองจังเลย
เห็นสาว
มองหาสาวนี่มองจังเลย
เห็นสาวไม่ได้ร้องตลอด
ใช่แล้ว ใช่ไหมโต้
ใช่ไหม
เห็นสาวนี่จ้องนี่นี้เลย
อืม
อันนี้เขาเมลูกอ่อนเขามาเมนผู้สาว
อืม
หูแน่น่ะนั่นบอลูกเขากินนมอยู่นั่น ไปกวนเขานะถึกแสงไงนะ
ยายายาอีโต
นะโต้นะ
โตยา
เดี๋ยวจัดการในตู้กัน ถอยเลยโต้ถอยเลย
อีโต โต
ถอยเลยนะไปเลย ไปต่อไป ไป นี่ มากวนเขาไปไปไปโตไป
ไปโต
ไปโตไป ไม่ต้องกวนเขาเลยนะ
ขอบคุณเขา
สอบสอบกวนเขาเนาะค่ะเนาะ
เขาอยู่เลย
นี่ค่ะ ลูกเขาจะกินนมพี่โตนี่ไม่ไหวมานี่เลยพี่โตมา พี่โตมานี่มาพี่โตมา
โต
พี่โตมา ผุนผู้สาวเต็มอยู่ผุนคือบ่ไปหาเขา อันนี้เขาเมลูกอ่อนหูบอฮะ ถึกแสงไงนะ มา มึงซิตี้พี่โต มา มามา มาอ้วนออกอ้วน เดี๋ยวพาพี่โตไปหาผู้สาว ไปไปหาผู้สาวเลย
ไปเลย
เออไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ เดี๋ยวจะสึกแซ่ใหญ่นะเนี่ย
โต
น้องชมพู่กินนมนะจ๊ะเนาะ
ใช่
นี่จ้ะ ในเวลากินนมของชมพู่เขาแล้วค่ะ ค่ะ มีส่วนพี่โตนี่ค่ะ ก็วนๆเวียนๆอยู่แถวนี้แหละพี่โตของเรา
อืม
วนเวียนแล้วก็ไปหานอน
นอน
เนี่ยผู้บ่าวใหญ่โตโต
ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดประจำฝูง
อืม
เห็นผู้สาวแล้วแลน น้ำเขาจับกับทัน
เบื่อแล้วอืม
เนาะ วิ่งก็ไม่ทันล่ะเห็นผู้สาวเนี่ย ไม่ต้องไปมองเขาอีกนะเขากินนมอยู่นะ
ได้
เห็นไหมเขากินนมนะ
แม่ลูกอ่อนนะ
อ่าไปเลยตัวเองจะไปไหนก็ไปเลย
โอเคฟังด้วย
อ่าไปเลยเห็นไปแล้ว
ไปละ
ไปหานอนผลปิโตเอ
ไป้
ยอิ่มแล้วก็นอน
นอนใต้ต้นไม้
เขาของเขาก็เหลืองลงทุกมือทุกมือนะคะเนาะ
เดี๋ยวได้แล้ว
รอรถเกี่ยวอยู่จ้า
ใช่
เดี๋ยวเขาก็มาเกี่ยวแล้ว
อืม
เกี่ยวเขาแล้วก็สบายเนาะน้องกินเต็มเนาะ
ใช่เอาวัวไปเลี้ยง
แล้วก็ปล่อยงัวอ่าไว้ในนาเขาเลย
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวอะไรเลย
ไม่ต้องกลัวไม่มีหญ้ากินหญ้าในนาเต็มอยู่เนาะ
อืม
เขาก็สบายเขาก็สิมีเวลาไปเห็นอย่างอื่นไม่ต้องมานั่งเฝ้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
มากินลูกออนได้เดี๋ยวเต็มเลย
ค่ะ นานี่เขาก็เฝ้าแต่น้องงัวน้องควายก็ไปได้ไปเห็นหยังเนาะค่ะเนาะ
ใช่
นี่ก็ป้าก็ โศกหญ้าทางหญ้าสิปลูกผักยังไม่ทันได้มีเวลาไปปลูกเลย
ใช่
ก็มาเฝ้าแต่น้องงัวน้องควายอยู่นี่แหละ
อืม
จ้ะ
จะไปหาเห็ดก็ไม่ได้ไป
<laughs> โอ้ น้องกินเต็มคือตอนสิไปหาเห็ดก็บ่ได้ไปน้องกินเต็มว่าพี่น้องเอ้ยก็แม่นความเพิ่นว่าล่ะค่ะ อยากแต่ได้น้องงัวน้องควายว่าสิไปจอบเห็ดก็บ่ได้ไป จนดินแห้งเบิดแล้วล่ะไปนี่ นะพี่โตเขาจะหาหมองนอนนะเห็นปะ
นอนละ
นอนแล้วนอนแล้วพี่โตของเรานั่นนอนพักผ่อนแล้ว จ้ะ
นอนเลย
น่า
จะไปถ่ายรูปด้วย
นอนแล้ว จ้ะ
คัน
นี่ค่ะสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งบักทันของเขาเริ่มใหญ่เลยนะจ๊ะเนาะอ่าบักทันหรือว่าบักพุทรา
อู
ดกดกเล้ยจ้านี่ค่ะดกแห้งได้ใส่เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อู้ อุ้ย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ตาย
นี่ค่ะ
ใหญ่เลย
นี่ค่ะรสชาติดีนะจ๊ะเนาะบ่เขาบ่เปรี้ยวนะจ๊ะเนาะเปรี้ยวเล็กๆเปรี้ยวอมหวานนะจ๊ะเนาะอ่าบักทันของเฮาเลยบัก
อืม
พุทราเนาะค่ะเนาะปีนี้ดกแห้งเนาะค่ะเนาะฟูนหุ่นเนาะค่ะเนาะ
อ้อมต้นเลย
นี่ค่ะ ดกอีหลีปีนี้เนาะค่ะ
ใช่ต้นนั้นก็ดกนะ
นี่ค่ะต้นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวประมาณ ปีใหม่เนาะ
เกี่ยวข้าว
นี่เนื้อเกี่ยวละปีใหม่ปีใหม่
ยี่ไหม
ถ้าเป็นปกติกะฮะ ที่เขาเกี่ยวเขามือกันกะปีใหม่ผุนแหละกะสิได้ กินบักพุทราแต่ปีนี้กะ
ยัง
กะเขามีเครื่องทุนแรงเนาะเนาะกินเต็มเขาใส่รถเกี่ยวกับแป๊บเดียวก็เสร็จ สมัยก่อนใส่มืออู้กว่าสิแล้วหลังปีใหม่ผุนละ
โอ้
อืม
กว่าจะแล้วเลยเหรอ
ใช่สมัยก่อนใช้มือกว่าจะเกี่ยวเสร็จ น้องกินเต็มไม่รู้หรอกเพราะมันเป็น สมัยก่อนสมัยป้าเด็กๆอันนี้เป็นสมัยใหม่แล้ว
อืม อืม
ว้ายพี่โตตกใจ พี่โตนอนหลับพี่โตตกใจ <laughs> พี่โตสะดุ้งเลย มีคนเดินมาใกล้ๆเนาะ
<laughs> สะดุ้ง
สะดุ้งเลย โอ้ มันหอนไปน้องกินเต็มเขาไปกับผมปะ สิพายางไปเลาะเขาในน้อยๆเนาะค่ะแต่บ่ได้ออกไปดอกน้องกินน้องกินเต็มเนาะ ไปซองซองเมืองเขาของเขากัน
ท้องทองครับ
ซองซองเมืองนี่ค่ะลมก็เริ่มแห้งอีกแล้วเนาะค่ะเนาะลมเย็นนะจ๊ะเนาะลมหนาวเนาะค่ะ ลมเย็นแล้วเมื่อกี้หอนอยู่แป๊บเดียวก็ลมเย็นแล้วนะจ๊ะเนาะ อันนี้เจ้าอะไร
กระต่าย
เจ้ากระต่าย น่ะ เจ้ากระต่ายพูด <laughs> เจ้ากระต่าย ไหนไปดูเจ้า ดอกบัวสิให้จับไหมวันนี้
ให้กินกับธิดานะ
ให้กินบักซิดาแล้ว
สองอันน่ะ
เหรอโอ้ น่ะโอ้เนื้อหอมจริงให้กินบักซิดาแล้ว เนาะ
เอา
โอ้นึกว่าเนี่ยงอนนะ ไม่ให้กินบักซิดาบักซิดาหมดแล้วบอกเขาติล่ะ
เสร็จแล้ว
อ่ะไปไปดูข้าวกันหน่อยสิ
ไป ข้าวก็ล้มเลยน่ะ
ข้าวล้มหมดแล้ว ค่ะเมื่อวานเนี่ยน้องวัวตัวนี้นะคะน้องคนหลุมข้อพับโอ้ยปะตันตกใจ
น่าสงสาร
แล่นจัวบ่หูจะเอาออกแบบไรดึงแบบไรด้นจัวจังได้ลูกเนาะน้องกิ๊บเต็มเนาะ
ใช่เจ้าน้ำตาล
ตกใจมากเลยเขาล้มคอพับ
นึกว่าสวยเจ้าน้ำตาลเนาะ
อืม เต็มจะออกไปเหรอ ออกไปก็ได้ออกไปเลย เอาหลอดหัวเนาะค่ะป่าบ่ออกดอกป่ากี่ขาหลอด หลอดหยากมัดยางดีเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายังยานน้องหัวเพิ่นออกไปได้เนาะค่ะเนาะ เลยมัดยางดีเลยว้าว หลุ่มเลยบัดนี้ <laughs> ล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกไม่ใช่ล้มแล้วลุกล้มเลยล้มแล้วลุก
เจ็บ
เจ็บโอ้ยนิดหน่อยนะ อ่า อ่าเบิ้งเขาเบิ้ง เขาน้องกินเต็มคือบ่ค่อยล้มทำเขาป่าเนาะนี่เนาะ
นุปิ้วเขียแล้ว
หืม
เขาเรียกว่าอะไรนะเขียผม
อ๋อก็เอาออกไปเขาเรียกเขาเรียกหมอบเขา
อ๋อเอาข้าวนี่ตรงนี้หม้อไปแล้ว
อืมหมอบแล้วหมอบหมอบแล้วเตรียมให้เขามาเกี่ยว
อืม
นี่ค่ะ นี่ค่ะเขาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะกับพ่อเกี่ยวแล้วจ้ะถ่ายรถเกี่ยวอยู่แล้วค่ะเนาะนี่ค่ะพอแล้ว
แล้ว
จ้ะคุณไปปูนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เขาน้องคิดเต็มกับค่อยหลมเป็นไดแล้วเขาป่าหลมไปทีเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เขาของเขาขึ้นมาเขาเพิ่นหลมเรื่องเสียนะปกติยังเขียวเขียวอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเขาที่เพิ่นยื่นนะเพิ่น เหลืองเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เขาเพิ่นกะเพิ่นกะซุกแน่ละจ้ะ
ถ้าเกี่ยวเดี๋ยวน้องวัวมาเลี้ยง
จ้ะ เกี่ยวแล้วก็หนังงัวมาเลี้ยงนะหนังกินเต็มนะ
ใช่
ค่ะ ค่ะ รวมๆแล้วก็ซุกเลยแล้วนะคะซุกพอเด็กพอเกี่ยว
อืม
ค่ะของของเฮา บรรยากาศบายๆค่ะลมเย็นสบายเนาะค่ะเนาะ
ไปสอง
ค่ะ นี่ค่ะหนังวัวของเฮากับบางโตกะนอนพักผ่อนค่ะบางโตกะหาเล่มหญ้าเนาะค่ะเนาะ
มีแต่เจ้าหลังกับเจ้าอีทู
นี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วเพิ่นก็นอนเนาะค่ะเนาะ นอนพักผ่อนเนาะค่ะ อ่ะไป ขึ้นไปข้างบนแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ลงมาเลาะเล็กๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ
อืม
มาเบิ่งหนองงัวเฮากินหญ้าเนาะค่ะ หนองงัวเฮากะกินหญ้าอิ่มแล้วก็บ่อยากแล้วเนาะค่ะเนาะกับเพิ่นก็หาเล่มเล็กๆหน่อยๆก็อยู่ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็มักเล่นจังเลยนี่ค่ะ เจ้ากระต่ายเนาะค่ะเนาะ
ชนเบาๆ
จัก เออชวนเบาๆชวนเล่นเคยเล่นกันแต่หน่อยเนาะค่ะเนาะอ่ะนี่มาเบิ่ง เจ้านั่นกะนี่ค่ะ
หนูกลัว
ดอกบัวกับขี้ดื้อขี้ดื้อ นั่นหนังกินเต็มเนาะ
นอนเก่ง
อืม
เจ้าเป้า
จะเป่าให้จับไหม จะเป่าก็เป็นว่าหน่อยตัวหนึ่งสีแขะแน่เนาะค่ะเนาะ ให้จับไหมดูสิ
พยง
ป้าว่า คือสิบ่ให้จับจับปะอ่ะเก่งเก่งวะอ่ะ เอาค่ะให้จับไหม จับไหม <laughs>
หูยาว
น่าหนูยาวน่ะมุดหัวแล้วแล้วสิถือเส เบิ้ง นี่ค่ะ กระสอบมุดหัวแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่เจ้าหูยาว
มุดแบบนี้แล้วก็ล้มนะ
นี่ค่ะแล้วก็ล้มแล้วค่ะถ้ามีงวดตัวอื่นมาส่วนแล้วก็ล้มนี่ค่ะ ไปเลย นี่ค่ะ เอาไปหาเจ้า ต้นกล้าสิ ทักทายเจ้าต้นกล้าหน่อย ทักทายหน่อยจ้าทักทายหน่อย เจ้าต้นกล้านี่เป็นงัวหน่อยที่คุณอีกตัวดึงนะคะเนาะนี่ค่ะ เจ้าต้นกล้าของเรา นี่ค่ะ ต้นกล้า
มันจะมา
กินหญ้าดีดีเลยขี้โพใหญ่ละเจ้าต้นกล้าอืม ส่วนเจ้าลังก็เจ้าโตโตนะคะก็เจ้า
เออ
อะไรนะชมพู่นะพักผ่อนแล้วนะคะนอนแล้วนะจ๊ะเนาะ
ผู้
นี่ค่ะ ส่วนแต้วแหววของเฮาอู้นี่กินอยู่ทางหนุนนะคะเนาะ
หนู
แต้วแหววยังพันมากวนงัวหน่อยเนาะค่ะเนาะ
เฮ้ยหนูหนูหวานหวาน
อ้าวออกมาเลยนี่ค่ะสะดุดหัวอันน้องกิเต้เขาจบคลิปดีกว่า
โอเค
จบคลิปฝากยังเนาะจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า